อ่าเดี๋ยวเราดูนะว่าตัวลิมิตวาล์วยกเลยยกเลย สักสามรอบ อ่ายกเลย การเร่งเร็วเร่งช้านะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวคันเร่งนะฮะอยู่ที่แรงทอของเครื่องนะครับ แต่แนะนำนะครับคือมันจะขึ้นเหมือนเรื่อยๆนะไม่จำเป็นต้องเร่งนะครับ บางคนบางท่านจะ สังเกตนะครับตัวลิมิตวาล์วนะฮะ การที่ เขาอยู่ กระบอกตั้งจะอยู่ห่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่าเราตั้งพอไหมอ่าแกนที่สองชักแล้วนะครับ ชักละ แกนที่สามชักมันก็จะสุดนะครับ ดูนะฮะ ดูลิมิตวาล์วขณะการทำงานไม่ไม่ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะฮะ อ่าแกนที่สามชักแล้วนะครับจะดังกึกนะฮะ ลักษณะการทำงานนะครับ อันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยคือว่า อ่าคนใช้งานนะฮะอ่าลิมิตวาล์วแตะแล้วนะครับปุ๊บอ่าจะตัดพอดีครับ เป็นกี่องศา อ่าเรามาดูนะฮะว่าเราตั้ง สี่ห้าพอดีโอเค ให้ได้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราตั้งนะฮะ เราทำงานที่สี่สิบห้าองศานะครับ พัก เราที่เราต้องการคือสี่สิบห้านะฮะ เนี่ยผ่านแล้วเดี๋ยว ลงอีกรอบนึง เดี๋ยวพี่หมีลงนะ อันนี้ลงเร็วนิดนึงครับกระบะหนักฮะเดี๋ยวจะต้องตั้งใหม่นะฮะ ลงเร็วลงช้านะตั้งได้นะครับ เหตุผลที่ต้องถ่ายแนะนำวิธีการใช้เนี่ยเพราะรถแต่ละคันเนี่ย ไปใช้ไกลๆนะครับผมค่อนข้างจะเป็นห่วงเรื่องการใช้งานเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่า ลูกพี่คนขับทุกท่านสามารถใช้งานเป็นนะฮะ ใช้งานตั้งได้ด้วยตัวเองได้นะฮะมันก็ จะสะดวกครับ แต่เราก็ยินดี service นะแต่ถ้าไกลๆเนี่ย เราจะไปถึงเนี่ยเพราะบางทีเรื่องเป็นเรื่องง่ายๆฮะลูกพี่ทุกคนสามารถทำเองได้นะครับ อ่าสังเกตลิมิตวาล์วนะครับ ลิมิตวาล์วนะฮะจะห่างนะครับแต่เวลาใกล้ที่องศาที่เราตั้งไว้นะฮะ จะทำงานด้วยการไปเตะตัวที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ละที่ก็จะมีการตั้งไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ ต้องปรึกษา อ่าการทำงานของแต่ละแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะแต่อันนี้ของผมใช้ของตัวชินิวาอ่าเป็นซีรีส์ของ เค ซี นะฮะ อ่าเป็นแกนสามปอกนะครับก็เรียกว่าเป็นสามเขาเรียกสามชักนะครับ ก็คือลักษณะแกนนะฮะ อย่างเงี้ยฮะก็เรียกสามชัก นะลิมิตวาล์วใกล้ถึงแล้วนะครับ อ่านะครับลิมิตวาล์วทำงานก็จะฮะ โอเคครับ ฝากงานไม่ได้ครับของอู่มุ่งเจริญนครปฐมนะส่วน โอ้เดี๋ยวเพิ่งลงเนอะ การตั้งนะฮะการตั้งลงเร็วลงช้านะครับ ส่วนผมไปถ่ายมุม ตัวนั้นให้ดูนะฮะ มีแกนนะฮะอันเนี้ยเราตั้งตัวนี้นะครับ อ่าตั้งตัวนี้นะครับ อาเจมเจมครับแป๊บนึง อุ้มพอพออุ้มดับเครื่องเลย ดับเครื่องเลย ดับเครื่อง อ่าเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกด้านนึงครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ นี่นะ อุ้ม เอ๊ะตามนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตั้งไอ้ตัวลงเร็วหน่อย เจมขึ้นไปชี้ตรงนั้นหน่อยชี้เฮียหน่อยจะชี้ตัวตั้งขึ้นลงเร็วอุ้มค้ำหนึ่งตัว ตัวแกนดำใช่ไหม ข้างบนน่ะที่สายลมอ่ะ อ่าน็อตตรงกลาง อ่าอ่า ชี้เลยน็อตตรงกลางเดี๋ยวจะอธิบายอ่าตัวนี้ครับการตั้งขึ้นลง เร็วนะฮะเอ้ยโทษทีลงช้าลงเร็วนะครับตั้งที่ตัวกลางนี้นะฮะ อันนี้เวลาก่อนตั้งเนี่ยที่สำคัญคือเราควรจะมีการ safety นะฮะก่อนที่จะลองนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการตั้ง ลงช้าลงเร็วอีกรอบนะครับ อ่าตอนนี้การตั้งลิมิตวาล์วนะครับผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทาให้น้องเจมส์ก็ทาสีก่อนนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ